สิ่งที่ซ่อนในการละหมาดที่วิทยาศาสตร์ได้ค้นพบ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เริ่มค้นพบว่า การละหมาดไม่ได้เป็นเพียงการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพหลายด้านอย่างน่าทึ่ง การเปลี่ยนอิริยาบถห้าท่าหลักในละหมาด การยืน ก้ม หมอบ กราบ นั่ง ช่วยยืดกล้ามเนื้อหลัง ขา คอ และไหล่ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ลดความตึงเครียดของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดหลังและปวดข้อเข่าในผู้สูงอายุ ท่ากราบ สุยุดช่วยให้ออกซิเจนไหลสู่สมองมากขึ้น ผลทางจิตวิทยา งานวิจัยจากหลายประเทศแสดงว่า ผู้ที่ละหมาดสม่ำเสมอ มีระดับฮอร์โมนความเครียดต่ำลง และมีภาวะสุขภาพจิตดีกว่าผู้ที่ไม่ได้ละหมาด ละหมาดทำให้ผู้ละหมาดอยู่กับปัจจุบัน ลดความฟุ้งซ่าน ละหมาดเสมือนเป็นการรีเซ็ตจิตใจ จากความวุ่นวายรายวัน ผลต่อระบบประสาทและสมอง การละหมาดช่วยพัฒนาสมองส่วนหน้าผาก ซึ่งเป็นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคิด การควบคุมตนเอง และการตัดสินใจ สร้างความสมดุลของคลื่นสมอง โดยเฉพาะช่วงท่ากราบ สมองจะปล่อยคลื่นอัลฟา ซึ่งสัมพันธ์กับความผ่อนคลาย ละหมาดห้าเวลา สอดคล้องกับจังหวะของฮอร์โมนในร่างกาย ซูโบ ตรงกับเวลาที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลเริ่มสูงขึ้น ช่วยให้ร่างกายตื่นตัว ละหมาดอิชา ช่วยให้ใจสงบและหลับลึกมากขึ้นในเวลากลางคืน ผลต่อพฤติกรรมและสังคม ละหมาดช่วยสร้างวินัย และการมีระเบียบในชีวิต เพราะละหมาดต้องตรงเวลา สม่ำเสมอ เชื่อมโยงความสัมพันธ์กับชุมชน ส่งเสริมความสามัคคี ความเห็นอกเห็นใจ และลดความโดดเดี่ยว และนี่คือผลที่จับต้องได้ จากการละหมาด นอกจากผลบุญแล้ว ยังส่งผลในการใช้ชีวิตในแต่ละวันของพี่น้องมุสลิม ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ คอมเมนต์อามีน เพื่อให้กำลังใจเรา ขอบคุณที่รับชมมากๆครับ